โครงงาน Design and Implementation of a P L C-Based Cooking Robot for Intelligent Kitchen Automation การออกแบบและการใช้งานหุ่นยนต์ทำอาหารที่ใช้ พี แอล ซี สำหรับระบบอัตโนมัติในครัวอัจฉริยะ จากรายงานของ McKinsey Company Global ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้คาดการณ์จำนวนประชากรทั่วโลกกว่า แปดร้อย ล้านคน จะถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งระบบอัตโนมัติสามารถช่วยเพิ่มผลผลิตทั่วโลกได้สูงถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี จากแผนภูมิแสดงกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของงานในประเทศไทยมีการใช้ระบบอุตสาหกรรมอัตโนมัติเข้ามาในงาน แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในอุตสาหกรรม เราได้สำรวจแนวคิดการใช้ พี แอล ซี เพื่อควบคุมหุ่นยนต์ทำอาหาร ปรับปรุงกระบวนการการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพ ลดความผิดพลาด และสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง การนำเสนอนี้จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารในอนาคต วัตถุประสงค์ของโครงงาน เพื่อศึกษาออกแบบโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ทำอาหารที่ใช้ พี แอล ซี และลดแรงงานในกระบวนการการผลิต ขอบเขตของโครงงาน ออกแบบโปรแกรมเพื่อควบคุมการทำงานของหุ่นยนต์ทำอาหารโดยใช้ พี แอล ซี และเขียนโปรแกรม จี เอ็กซ์ Work สาม ในการควบคุมการทำงานของหุ่นยนต์ทำอาหาร ให้สามารถทำงานได้อย่างอัตโนมัติในขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบและการปรุงอาหาร
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโครงงาน ในส่วนของฮาร์ดแวร์ก็จะมี หนึ่ง พี แอล ซี Mitsubishi รุ่น R Series ใช้ในการควบคุมกระบวนการทำอาหารของหุ่นยนต์ สอง Servo Motor รุ่น เอ เอส ดี เอ บี สาม ใช้ในการควบคุมการเคลื่อนที่ สาม Reed Switch ทำหน้าที่ตรวจสอบสถานะของกระบอกลม เช่น ยืดหด สี่ Solenoid Valve เราใช้แบบ Single Coil กับ Double Coil ทำหน้าที่ควบคุมลม หนึ่ง ทิศทางและ สอง ทิศทาง ห้า กระบอกลมแบบเลื่อน หก ปั๊มลม ใช้ในการสร้างลมเพื่อควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ในส่วนของซอฟต์แวร์ หนึ่ง จี เอ็กซ์ Work สาม ใช้ในการเขียน Ladder Diagram เพื่อควบคุมการทำงานของหุ่นยนต์ สอง เอ เอส ดี เอ Soft ใช้ในการควบคุมและตั้งค่า Servo Motor
วิธีการดำเนินงาน ส่วนประกอบของหุ่นยนต์ทำอาหารที่สำคัญในขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบและการปรุงอาหาร ได้แก่ หนึ่ง เซอร์โวมอเตอร์ตัวที่ หนึ่ง สอง ชั้นเก็บวัตถุดิบแถวที่ หนึ่ง ถึงแถวที่ แปด สาม หม้อทำอาหาร ซึ่งหุ่นยนต์ทำอาหารของเรามีทั้งหมด สาม หม้อ และ สี่ เครื่องปรุงน้ำมะนาวและน้ำปลา ห้า แขนของหุ่นยนต์ทำอาหารหรือ End Effector หก Tray Release ใช้ในการยืดออกเพื่อดันถาดวัตถุดิบให้ลงมายัง Gripper หรืออุปกรณ์ตัวที่ เจ็ด ในการหยิบวัตถุดิบ ซึ่งหลักการทำงานเริ่มต้นหุ่นยนต์ทำอาหารเราจะทำการตั้งค่าเริ่มต้นของอุปกรณ์ เช่น การตั้งค่าให้เซอร์โวมอเตอร์อยู่ในตำแหน่ง Home หลังจากนั้นจะทำการเลือกหม้อการทำงาน หากมีผู้ใช้งานเรียกใช้งานหุ่นยนต์ทำอาหาร จะเริ่มต้นการทำงานลำเลียงวัตถุดิบจากชั้นเก็บวัตถุดิบลงหม้อ จากนั้นทิ้งถาดวัตถุดิบ ถัดไปเป็นการกวนวัตถุดิบให้ส่วนผสมเข้ากัน และขั้นตอนสุดท้ายคือการปรุงน้ำปลาและน้ำมะนาว หลังจากเสร็จขั้นตอนสุดท้ายหุ่นยนต์ทำอาหารของเราจะกลับไปตั้งค่าเริ่มต้นของอุปกรณ์ และรอผู้ใช้งานเรียกใช้งานอีกครั้งในครั้งถัดไป
ในขั้นตอนของการลำเลียงวัตถุดิบจากชั้นเก็บลงหม้อ โปรแกรมจะสั่งให้เซอร์โวมอเตอร์เคลื่อนที่ไปที่ชั้นเก็บวัตถุดิบ จากนั้น End Effector จะหมุนขวา หรือหันไปทางชั้นเก็บวัตถุดิบ และสั่งยืดออก และ Tray Release จะสั่งยืดออกเพื่อให้ถาดจากชั้นเก็บวัตถุดิบตกลงมาใน gripper และ gripper ก็จะ clamp ถาดเพื่อไม่ให้ถาดสามารถขยับได้ และสั่ง Tray Release หด ดังรูปซ้ายบนครับ จากนั้นตัว End Effector ก็จะหดกลับและหมุนมาทางซ้ายหรือหันมาทางหน้าหม้อ จากนั้นโปรแกรมก็จะสั่งให้เซอร์โวมอเตอร์เคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่งของหม้อ และสั่งให้ End Effector ยืดออกและ gripper คว่ำลง เพื่อให้วัตถุดิบจากถาดตกลงมาในหม้อ ดังรูปด้านล่างครับ จากนั้น gripper ก็จะหงายขึ้นและ End Effector ก็จะหดกลับ เพื่อรอนำถาดเปล่าไปทิ้งที่ตำแหน่งทิ้ง โปรแกรมจะสั่งให้เซอร์โวมอเตอร์เคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่งทิ้ง จากนั้น End Effector จะหันขวา และสั่งให้ gripper คว่ำลงและ unclamp เพื่อให้ถาดตกลงในตำแหน่งทิ้ง จากนั้น gripper จะหงายขึ้นและ End Effector จะหมุนซ้าย เพื่อรอการปรุง ไม้กวน เซอร์โวมอเตอร์จะสั่งให้เคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่งของไม้กวน จากนั้นไม้กวนจะเคลื่อนที่ลงดังรูปด้านซ้ายบนครับ จากนั้นโปรแกรมจะสั่งให้หมุนไม้กวน โดยไม้กวนจะหมุนทำมุม เก้าสิบ องศา และกลับมายังตำแหน่งเดิม และจะหมุนอย่างนี้จนครบ สิบห้ารอบ จากนั้นไม้กวนจะสั่งหมุนขึ้น การปรุงน้ำปลาและน้ำมะนาว เซอร์โวมอเตอร์จะเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่งน้ำมะนาวและน้ำปลา จากนั้นก็จะปล่อยน้ำมะนาวและน้ำปลา ดังรูปซ้ายล่างครับ เมื่อเสร็จขั้นตอนแล้ว เซอร์โวมอเตอร์จะเคลื่อนที่กลับไปยังตำแหน่งจุดเริ่มต้น และรอรับคำสั่งจากผู้ใช้งานถัดไป
ผลการดำเนินงาน การทดสอบผลการดำเนินงานเราได้แบ่งการทดสอบออกเป็น ห้า ช่วงการทำงาน ช่วงที่ หนึ่ง คือการทำงานตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงชั้นเก็บวัตถุดิบแถวที่ สอง ช่วงที่ สอง คือแถววัตถุดิบที่ สอง ถึงแถววัตถุดิบที่ สี่ ช่วงที่ สาม คือแถวที่ สี่ ถึงแถวที่ หก ช่วงที่ สี่ คือแถวที่ หก ถึงแถวที่ แปด และช่วงสุดท้ายช่วงที่ ห้า คือการทำงานตั้งแต่ชั้นเก็บวัตถุดิบแถวที่ แปด การกวน การปรุงอาหาร และกลับไปยังจุดเริ่มต้น การทดสอบเราได้ทำทำการทดสอบทั้งหมด สาม การทดสอบ การทดสอบที่ หนึ่ง คือการทดสอบตำแหน่งของเซอร์โวมอเตอร์ จะได้ลักษณะกราฟออกมาคล้ายกับรูปสี่เหลี่ยมคางหมู โดยตำแหน่งของเซอร์โวมอเตอร์จะหน่วยเป็นเมตร โดยค่าตำแหน่งที่เซอร์โวมอเตอร์เคลื่อนที่ได้ เราได้กำหนดไว้ในโปรแกรม เอ เอส ดี เอ แล้ว จากภาพคือตำแหน่งของเซอร์โวมอเตอร์ในการทำงานหม้อที่ หนึ่ง ถัดไปคือหม้อที่ สอง สุดท้ายคือหม้อที่ สาม จะเห็นได้ว่าลักษณะกราฟทั้ง สาม หม้อในแต่ละช่วงการทำงานจะมีลักษณะคล้ายๆกัน ตัวอย่างกราฟหม้อที่ หนึ่ง ช่วงที่ หนึ่ง เริ่มต้นการทำงานจะอยู่ที่จุด home หรือจุดใกล้ศูนย์ จากนั้นจะเซอร์โวมอเตอร์จะเคลื่อนที่มาที่ตำแหน่งชั้นเก็บวัตถุดิบที่ หนึ่ง หรือตำแหน่งลบ หนึ่งจุดสามสี่ห้า เมตร ตำแหน่งที่ หนึ่ง ของลักษณะกราฟ ในกราฟแกน Y จะเห็นว่าเซอร์โวมอเตอร์มีค่าลบที่น้อยลง แสดงถึงเซอร์โวมอเตอร์กำลังเคลื่อนที่ไปทางขวาหรือหรือเข้าใกล้กลุ่ม home มากยิ่งขึ้น ในตำแหน่งที่ สอง กราฟจะมีลักษณะคงที่ณความเร็ว หนึ่ง แสดงว่าเซอร์โวมอเตอร์กำลังเคลื่อนที่ถึงตำถึงตำแหน่งที่กำหนดไว้แล้ว ตำแหน่งที่ สาม กราฟของเซอร์โวมอเตอร์มีค่าลบที่มากขึ้น แสดงถึงเซอร์โวมอเตอร์กำลังเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหรือไกลจากปุ่ม home มากขึ้น ตารางนี้เป็นการวิเคราะห์ตำแหน่งของเซอร์โวมอเตอร์ทั้ง สาม หม้อ โดยเราได้คิดค่า maximum error ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ พบว่าเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดที่เป็นไปได้สูงสุดคือ หนึ่งจุดแปดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นในตำแหน่ง home ถือว่าเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดที่ยอมรับได้
การทดสอบที่ สอง คือการทดสอบความเร็วรอบของเซอร์โวมอเตอร์ จากกราฟแกน x คือระยะเวลาการทำงานของเซอร์โวมอเตอร์ แกน y คือความเร็วรอบของเซอร์โวมอเตอร์ มีหน่วยเป็น degree per sec จากการวิเคราะห์กราฟทั้ง ห้า ช่วงจะเห็นว่าทั้ง ห้า ช่วงจะมีกราฟที่ลักษณะคล้ายๆกัน โดยหน้านี้คือผลลัพธ์ของหม้อที่ หนึ่ง หน้านี้คือผลลัพธ์ของหม้อที่ สอง และหน้านี้คือผลลัพธ์ของหม้อที่ สาม จากกราฟตัวอย่างการทดสอบหม้อที่ หนึ่ง ช่วงที่ หนึ่ง จากกราฟจะเห็นว่าเริ่มต้นการทำงานของเซอร์โวมอเตอร์จะมีค่าความเร็วเป็นศูนย์ ที่ตำแหน่งที่ หนึ่ง มีค่าความเร็วเป็นลบหมายถึงการสั่งให้เซอร์โวมอเตอร์เคลื่อนที่ไปทางซ้าย ตำแหน่งที่ สอง มีค่าความเร็วมีเป็นบวก หมายถึงการสั่งให้เซอร์โวมอเตอร์เคลื่อนที่ไปทางขวา และที่ตำแหน่งที่ สาม แสดงถึงเซอร์โวมอเตอร์เคลื่อนที่ถึงความเร็วที่ตั้งค่าไว้ โดยความกว้างของกราฟแสดงถึงเซอร์โวมอเตอร์เคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นจนถึงจุดที่ต้องการ เมื่อถึงจุดที่ต้องการแล้วเซอร์โวมอเตอร์จะมีค่าความเร็วเป็นศูนย์ จากการวิเคราะห์กราฟทั้ง สาม ช่วงจะทำให้สามารถทราบถึงระยะเวลาการทำงานได้ โดยหม้อที่ หนึ่ง ใช้เวลาการทำงานทั้งหมด แปด นาที สี่สิบหก วินาที หม้อที่ สอง ใช้เวลา เจ็ด นาที ห้าสิบห้า วินาที หม้อที่ สาม ใช้เวลา แปด นาที ห้า วินาที การทดสอบต่อมาคือการทดสอบกระแสที่จ่ายให้เซอร์โวมอเตอร์ โดยจากกราฟแกน x จะคือระยะเวลาการทำงานของเซอร์โวมอเตอร์ แกน y คือกระแสที่จ่ายให้เซอร์โวมอเตอร์ มีหน่วยเป็นแอมแปร์ จากผลการทดลองจะเห็นว่ากราฟทั้ง ห้า ช่วงจะมีลักษณะกราฟที่คล้ายๆกัน โดยหน้านี้คือกราฟผลลัพธ์ของกราฟหม้อที่ หนึ่ง หน้านี้คือผลลัพธ์ของกราฟหม้อที่ สอง และหน้านี้คือผลลัพธ์ของกราฟหม้อที่ สาม ตัวอย่างหม้อที่ หนึ่ง ช่วงที่ หนึ่ง จากกราฟจะเห็นว่าในขณะที่เซอร์โวมอเตอร์เริ่มเคลื่อนที่และใกล้ถึงจุดที่กำหนด กระแสที่จ่ายจะมีค่าสูง โดยที่ในขณะเริ่มเคลื่อนที่คือตำแหน่งที่ หนึ่ง และตำแหน่งที่ สาม และเมื่อใกล้ถึงจุดที่ต้องการคือตำแหน่งที่ สอง และตำแหน่งที่ สี่ จะเห็นว่ากระแสที่จ่ายให้จะมีทิศตรงข้ามกับในขณะเริ่มต้นการเคลื่อนที่ เพราะเป็นการสั่งให้เซอร์โวมอเตอร์เคลื่อนที่ช้าลงและหยุดในตำแหน่งที่ต้องการ จากกราฟจะเห็นว่าหากกระแสที่จ่ายมีค่าเป็นลบหมายถึงการสั่งให้เซอร์โวมอเตอร์เคลื่อนที่ไปทางซ้าย หากมีค่าเป็นบวกหมายถึงการสั่งให้เซอร์โวมอเตอร์เคลื่อนที่ไปทางขวา ผลลัพธ์การทำอาหารของหุ่นยนต์ทำอาหาร อาหารที่เราเลือกทำคือต้มยำกุ้ง ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำอาหารของหุ่นยนต์จะเป็นภาพทางด้านซ้าย ส่วนภาพทางด้านขวาจะเป็นวัตถุดิบต่างๆ เช่น กุ้ง เห็ด ข่า และตะไคร้ ที่จะนำมาใส่ในชั้นเก็บวัตถุดิบ ภาพบรรยากาศงานเกษตรแฟร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พวกเราได้มีส่วนร่วมในการนำเสนอ และจัดแสดงการทำอาหารของหุ่นยนต์ ให้กับผู้เข้าร่วมงาน ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
ผลการดำเนินงาน โครงงานนี้มุ่งเน้นไปในการออกแบบโปรแกรมและทดสอบ ซึ่งหุ่นยนต์ทำอาหารสามารถทำงานได้ครบตามเงื่อนไขที่กำหนดได้แก่ การเตรียมวัตถุดิบและการปรุงอาหาร ผลการดำเนินงานพบว่าสามารถลดจำนวนแรงงานในกระบวนการการทำอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ หุ่นยนต์สามารถปรุงอาหารและเสิร์ฟอาหารให้แก่ผู้ใช้งานได้อย่างอัตโนมัติ โดยใช้แรงงานคนแค่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ ซึ่งระยะเวลาในการทำงานเฉลี่ยน้อยที่สุดอยู่ในหม้อที่ สอง ใช้เวลา เจ็ด นาที ห้าสิบห้า วินาที ระยะเวลาในการทำงานมีผลมาจากหลายปัจจัย เช่น ความเร็วมอเตอร์ การตั้งค่าแรงลมในระบบนิวเมติก เมื่อมีการเปรียบเทียบเวลาในการทำอาหารระหว่างหุ่นยนต์กับมนุษย์ พบว่าหุ่นยนต์ใช้เวลามากกว่า แต่หุ่นยนต์ทำอาหารมีหม้อในการทำอาหารถึง สาม หม้อ เพื่อดึงประสิทธิภาพสูงสุดของหุ่นยนต์ทำอาหารออกมา เราจึงควรเลือกใช้หุ่นยนต์ทำอาหารในสถานที่ที่มีความต้องการสูงในเวลาที่จำกัด ตัวอย่างเช่น โรงงานอุตสาหกรรม โรงแรมขนาดใหญ่ ร้านอาหารขนาดใหญ่ พวกเราหวังว่าหุ่นยนต์ทำอาหารที่ใช้ พี แอล ซี จะเป็นก้าวเล็กๆที่ช่วยพัฒนาระบบอัตโนมัติในอุตสาหกรรมอาหารที่ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคต สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชวลิต มิตรสันติสุข อาจารย์ที่ปรึกษา และทีมงาน ซี เอ็ม ไอ ที Robotics ที่คอยช่วยเหลือ คอยแนะนำให้คำปรึกษาตลอดการดำเนินโครงงาน ขอบคุณค่ะ คลิปตัวอย่างการทำงานของหุ่นยนต์ทำอาหารที่ถูกจัดแสดงในงานเกษตรแฟร์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเริ่มต้นการทำงาน เซอร์โวมอเตอร์จะอยู่ณตำแหน่ง Home หลังจากนั้นจะเคลื่อนไปยังตำแหน่งชั้นเก็บวัตถุดิบที่หนึ่ง เพื่อรับถาดวัตถุดิบ เมื่อทำการรับถาดวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เซอร์โวมอเตอร์จะเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งหน้าหม้อ เพื่อเทวัตถุดิบลงภายในหม้อ หลังจากนั้นเซอร์โวมอเตอร์จะเคลื่อนที่ไปตำแหน่งทิ้งถาดและทำการทิ้งถาด เซอร์โวมอเตอร์จะทำการหยิบถาดวัตถุดิบจากชั้นเก็บวัตถุดิบถัดๆไป และทำวนซ้ำแบบเดิมตามขั้นตอน เมื่อใส่วัตถุดิบครบขั้นตอนที่กำหนดไว้ เซอร์โวมอเตอร์จะเคลื่อนที่มาที่ตำแหน่งไม้กวนและตำแหน่งปรุงน้ำปลาและน้ำมะนาวเพื่อทำการปรุงอาหาร ทั้งหมดนี้ก็เป็นขั้นตอนของหุ่นยนต์ทำอาหารที่กลุ่มของพวกเราได้ทำการเขียนโปรแกรม